พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานภัตตาหาร ถวายผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และพระนิสิต ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทรอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ขอถวายอนุโมทนาบุญในพระราชกุศลด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และขอถวายพระพรขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและพระราชกุศลธรรมจริยา จงอภิบาลรักษาสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรใจเสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักใจแห่งราชอาณาจักรไทยตราบจิรัติติการ ว่าวันนี้มีคณะท่านเจ้าภาพที่มีจิตศรัทธาได้มาถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ บนหอฉันแห่งนี้โดยเสด็จพระราชกุศลสองคณะด้วยกัน คณะที่หนึ่งก็คือท่านพระปลัดจักรทิพย์อภิยาโนพระธรรมทูตสายต่างประเทศรุ่นที่ สามสิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้บริจาคปัจจัยเป็นค่าภัตตาหาร สองหมื่น บาท ระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะที่สองซึ่งมาถวายอยู่เป็นประจำเช่นเดียวกันก็คือคุณแม่ผ่องศรีนางพัฒนศรีนางเฉาโสติสา ชัยยันบูลพลเรือตรีหญิงสุชาวดีจาตุวัฒน์และพระสิริชัยพัตโก บริจาคปัจจัย หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเป็นค่าอาหาร แก่ทุกวัน ตลอดเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย
วิวัจจันโตสัพพะโรโค
วิ
วินัสสตุมา ภวัตวันตรายโยสุขีเตีย ยุโกภวัสสะเปียติโย วิวัต
จันตสัพ
บโร โค วินัสสตุมาเตปะ วันตรายโยสุขีเตียกายโย ภ ภวัตสัพพิติโย วิว
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพ และมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน หนึ่งพัน รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา